พระองค์จะทรงเสด็จกลับไปกู้พระราชมนูไม่ได้ ไม่ได้เป็นมั่นมั่น โดยทรงเสี่ยงพยันตรายยิ่งนัก
พระองค์ต้องเสด็จข้ามแม่น้ำบัดเดี๋ยวนี้ได้เวลาทำลายสะพานแพแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
หลีกไป ข้าจะทิ้งพระราชมนูขุนศึกคู่กายที่เคยสละชีพเสี่ยงภัยช่วยข้ามาหลายมื้อหลายคราวหาได้ไหม หากข้าทิ้งสหายร่วมศึกข้ายังจะแบกหน้าเป็นพ่ออยู่หัวอยู่ได้อย่างไร พวกเจ้าอย่าช้าทีเร่งเผาข้าอย่าให้สุรกมายึดไปทำการได้แล้วคุ้มกันราษฎรไปคอยข้าฝั่งโน้น หากข้าและพระราชมนูมิหวนกลับมาในอีกสองชั่วยามแล้วไซเร่งให้ออกยาเสนาพิมุกระเบิดสะพานไม่ต้องห่วงข้า แล้วเร่งกวาดต้อนครัวไทยหมอนกลับราชธานีอโยธยา ให้พระเอกาทศรสแต่งกรุงรับศึกนันทบุเรง
พระองค์ข้ามแม่น้ำไปเถอะเพคะ หม่อมฉันจะกลับไปรับพระราชมนูเอง พระราชมนูก็เป็นสายของหม่อมฉันเช่นกัน